รถไม่สักก็มีนะครับเนื้ออะไรมาแท้อยู่สองสี่หนึ่ง
อันนี้เป็นกลุ่มพระที่ ผสมอะไรครับผสมน้ำอ้อยเคี่ยว
น้ำอ้อยเขียวน้ำอ้อยเขียวครับ
น้ำอ้อยเคี่ยว น้ำอ้อยเคี่ยว คนพอคนเห็นสีเนี้ยจะคิดว่าเป็นพระเนื้อแสงดินแสงอรุณ แต่จริงๆแล้วมันเป็นน้ำอ้อยเคี่ยว
อืม
ดินแสงอรุณจะมีวรรณะอีกแบบหนึ่ง
อืม
มันเป็นดินมันเป็นดินนะ เนี่ยนะครับเนี่ยน้ำอ้อยเคี่ยวจะเป็นเหมือนกับ เราแช่อิ่ม
ครับ
แช่อิ่มนะ แล้วก็ตัวตัวเนื้อครับเป็นเนื้อกับปูนไทยโบราณ ปูนไทยโบราณ
ครับ
ปูนไทยโบราณเป็นสารตั้งต้น เป็นสารตั้งต้นในการทำพระชุดนี้
แต่บอยสิกินผัก
เนี่ย ก็จะเป็นอ่าเขาเรียกว่า หินเทา
นอนไปแล้ว
หินเทาก็คือหินที่กำไม่ละเอียดที่ได้มาจากถ้ำ หินถ้ำหรือหินภูเขา
ครับ
อันนี้ของวัดระฆัง ยุคอ่ายุคยุคกลางยุคกลาง
ครับ
ยุคกลางไหนเมื่อกี้อะไรนะ
ท่านผู้โตอยู่เนาะ
ท่านท่าน
ครับ
ยุคกลางไม่ต้องกลัวทัน
ครับ
ทันสมเด็จท่าน
สองสี่ ศูนย์แปด เป็นพุทธกวัก
สุ่มพระองค์หนึ่งให้เพิ่นเบิ่งให้ สุ่มองค์หนึ่ง
โอ้ โอ้มาหลายองค์ก็ได้
เนี่ย
บ่
อันนี้ก็จะเป็นผงไวลาเห็นไหม
คือว่ามัน
อืม
พอผงไวลาส่องไปแล้วจะเป็นสีเทา
มีพระองค์
ครับ
สุ่มมาถาซื้อ
ๆไม่เหมือนไม่เหมือนกับบล็อกอ่าบล็อกไม่พิมพ์บล็อกไม่พิมพ์จะเป็นสีดำจะเป็นสีดำ
ครับ
ถ้าแคลไซต์ขึ้นอย่างนี้คือแท้เนี่ยทันยุคไอ้ที่บอกคราบแป้งมันไม่ใช่แป้งครับมันเป็นแคลไซต์
ครับ
หรือว่าแคลเซียมคาร์บอเนต
หลายชั้นมากเลย
ก็เราเรายิ่งหลายชั้นก็คือความหนาแน่นมากเท่าไหร่มันก็ยิ่งมีอายุมากขึ้นเท่านั้น องค์พระก็จะยิ่งมีอายุมากขึ้น
มากเลยอืม
ตะกรุดทองเนี่ย อันนี้เขาเรียกว่าทอง ทองสำริดนะเป็นตะกรุดทองสำริดไม่ใช่ทองคำแท้
ครับ
เพราะว่านะของถ้าเป็นทองคำแท้จะเป็นอีกสีหนึ่งมันจะไม่แข็ง
ครับ
มันจะไม่แข็งด้านอย่างนี้เกณฑ์ของโลหะก็จะเป็นเกณฑ์ของโลหะของทองอย่างเดียวอันนี้เป็นเกณฑ์ของโลหะที่มีโลหะอย่างอื่นผสม
สำริดคืออะไรสังกะสีบอกทองแดงใช่ไหม
ก็เกิดมาอย่างไร
ทองแดงสังกะสี
มันสมามันสี่โมงห้าโมงเลย
ครับทองแดงสังกะสีสำริดครับ
ทองแดงสังกะสีอาจจะมีดีบุกตะกั่วเข้าไปเพิ่มนิดหน่อย
ห้าโมงเลยพอเราโทรมาเป็นว่าว่าจะ หกโมงยังมาหาโมงหกโมงยังมาว่า
โอเค
แต่บอกไปทางโมงโมงละ
โอ้คิวยาว <laughs> เดี๋ยวพอแล้วเสร็จแล้วเนาะ
นะครับอ่ะ
ครับพอแล้ว
เดี๋ยวอาจารย์
อ่าขอบคุณมากครับอาจารย์ครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
เอาหมดแล้วบ่
เอากินน้ำบ่
พอแล้วครับพอก่อนเพราะว่า
กินน้ำก่อนด้วยล่ะ